สวัสดีครับทุกคนอยู่ที่บ้านเจเล็กนะครับเจเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เจเล็กเตรียมของสำหรับยำรับหิ้วรอบที่5นะฮะทุกคน
แม่เปิดรับคิวรอบที่6แล้วนะคะคุณฟลุ๊ก
เปิดแล้วค่ะ
โอ้วันที่เท่าไหร่แม่
เปิดแล้ววันนี้เลย
เปิดวันนี้นะคะ
รับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ปิดวันเสาร์นะคะ
ปิดวันเสาร์ที่จะถึงนะฮะวันเสาร์หน้านี่เองนะฮะทุกคน
แล้วจะได้กราบขอร้องนะคะตั้งใจทาน ถ้าสะดวกนะคะสั่งปุ๊บโอนปั๊บทำงานสะดวกกันทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
ครับแม่ ใช่คือ
บางที บางท่านเราลืมตามไปเก็บไปทักถามเรื่องเงินบางทีเราก็ลืมบางท่านท่านก็ลืม
อืม
แล้วทีนี้บางทีขำจะแย่ค่ะพอส่งไปเรียบร้อยอีกวันโทรมาบอกว่าทันไหมตั้งใจทานมากแต่ก็ลืมโอนนะคะ
อืม <laughs> ใช่เพราะบางคนงานยุ่งอะเนาะ
ใช่คนมีงานน่ะคนงานยุ่งอ่ะพี่ฟลุ๊ก
ก็คือทักมาแล้วก็พอฟุกสรุปยอดให้แนะนำเป็นโอนเลยนะฮะ
ก็ทราบใช่นะ
ทั้งฟุกทั้งพิซันนะในไลน์ในเฟซทั้งเพจนะฮะ
เหมาะเลยละค่ะทำงานกันง่ายง่ายนะ
ใช่ ติดต่อ ถ้าใครงงนะติดต่อทางไหนนะฮะใต้คลิปนะฮะฟุกจะทิ้งไว้ให้นะทั้งเบอร์โทรทั้ง Facebook ทั้งเพจและไลน์นะครับ
ค่ะ
แอดไปได้เลยนะ ทุกคนก็กติกาฟุก
น้อยหานี่
ก็จะบอกอยู่หลายๆครั้งนะฮะว่าชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะฮะระบุยำว่าต้องการเซตไหนนะฮะ รสชาติระบุมาเลยหวานน้อยหวานมากอะไรยังไงนะฮะเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากนะฮะปลาร้าไม่ปลาร้าชูรสไม่ชูรสนะฮะข้าวโพดมะม่วงไหลบัวอันนี้คือของใคร
ที่มือนี้นะคะยำยกตู้ของคุณกฤษนะคะ
อ๋ อทุกคนนี่อันนี้คือตัวอย่างนะฮะอันนี้คือยกตู้
เพื่อนของคุณปูเคนโดนะคะสวัสดีนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ
ของคุณปูนะฮะ เป็นเพื่อนของคุณปูเนาะ
ใช่ค่ะคุณปูเคยมาหาเราแล้ว
ครับ
เพื่อนสมัยเรียนมัธยม
นะคะ เหรอ
เป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดู
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ของนู่นนี่ที่แม่เตรียมไว้นะฮะอันนี้แซลมอนก็คือแพ็คละ100เนาะถูก
ใช่ลูก
ครับ แซลมอนนี่คืออยากได้100 200นะฮะหรือเป็นครึ่งกิโล450ก็ได้นะฮะ
ค่ะตอนนี้ช่วงเราเปิดอยู่เนี่ยนะคะไม่รู้ว่าคุณปุ๊กจะลงคลิปเมื่อไหร่นะแต่คุณซันไลฟ์สดไปแล้ว
อืม ครับแม่
<coughs> ตอนนี้เลยนะคะถ้าคุณปุ๊กอัปเดตไวก็ดีไปถ้าอัปเดตช้าเฉพาะวันนี้
ครับแม่
แซลมอนเราหมดหมึกไข่เราหมดนะคะเจเล็กให้สั่งได้ของเจเล็กยังพอมีอยู่เจเล็กให้สั่งได้อีก5ท่านเท่านั้นนะคะเพราะว่าข้าวของพอมีอยู่
อ๋อแซลมอนหมึกแล้ว อืม อืม
<coughs> แต่คุณซันบอกว่าสั่งมาแล้ว2ท่านนะคะ
อ๋อได้แค่ 3 ท่านนะฮะ
ยังอีก 3 ท่าน 3 ท่าน ปิดฟันธงเลยล่ะค่ะ
โอ้ เตรียมยำรอบนี้บอกเลยว่ารอบนี้ทะลุ100บ้านไหมแม่
เกินค่ะ
อ๋อเกินอีกแล้วนะฮะทุกคน
ยำเอา
อ่า อันนี้นะฮะทุกคนที่ฟุกถ่ายเนี่ย สามารถสั่งใส่ขวดได้ทั้งหมดเลยนะฮะ
เนี่ยแม่เพิ่งทำใหม่ๆ
อันนี้ซีฟู้ดจิมาแม่
อันนี้ซีฟู้ด
อ๋ออันนี้คือ original นะฮะคือรสชาติ3รสของเจเล็กนะฮะ
original ค่ะ ค่ะแล้วจะได้
อันนี้คือ
จ้ะ อันนี้น้ำยำปลาร้า
อ๋อนี่เป็นน้ำยำปลาร้า
อันนี้สิคะน้ำยำธรรมดา original
อ๋ออันนี้คือน้ำยำ original นะฮะ
ใช่
สามารถสั่งใส่ขวดได้นะครับขวดละ60 บาท
ค่ะ
อันนี้แล้วก็น้ำตาลนะฮะน้ำตาลมะพร้าวเนาะขวดละ 60 บาทแม่มีเช่นกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆเลยนะฮะที่แม่เคี่ยวเองกับมือนะทุกคน
ค่ะ
แล้วก็นะฮะทุกคนทักมาได้เลยนะตอนนี้รอบที่6เปิดแล้วนะครับ เปิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะโฟขอย้ำอีกหนึ่งครั้งก็คือปิดอีกทีคือวันเสาร์เลยนะครับทุกคน
ค่ะ นี่นะคะอันนี้คุณสั่งน้ำยำ original มาเผ็ดน้อยมาก
เห็นไหมรอบที่6 เปิดปุ๊บตอนนี้มา30บ้านแล้วค่ะ
ๆ ขวด หรอ
มา30บ้านแล้วนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
ท่านที่ไม่ได้อย่าน้อยใจไปนะคะ
<laughs> เพราะตอน
นะ
อย่าเสียใจนะครับเพราะตอนนี้รอบที่6เตรียมแล้วนะครับ
ที่คุณเห็นของล้นๆอย่างเงี้ยมีเจ้าของหมดเลยนะคะ
อันนี้คือของใครคุณดวงพรนะฮะ
ไหนเยอะแยะยังไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึง พี่โพกยังไม่ถึง <laughs> ค่ะ
<laughs> นี่ของคุณประภาวดีนะครับคุณโมเม อันนี้ก็คือประมาณ100กว่าบ้านนะทุกคนรอบเนี้ย
100 กว่าค่ะ
100กว่านะฮะ
เนี่ยพี่พกดูน้ำมะนาว
อันนี้คือถ้าว่ารับหิ้วครั้งหนึ่งเนี่ยแม่เตรียมประมาณกี่โลแม่
จ๋า
รับหิ้วต่อหนึ่งครั้งเนี่ย
เยอะแหละ ก็เยอะอยู่แล้วค่ะไม่สามารถ
เลข 3หลักได้ไหม
เดี๋ยวเลขอะไร
จำนวนโลจำนวนโล
น่าจะไม่ถึง100
เลขสามหลักได้สิ
<laughs>
เลขสามหลักมันแน่นอนแล้วค่ะถ้าสี่หลักมันก็ต้อง เปิดเป็นโรงงานแล้วล่ะพี่ปุ๊ก
เนาะ
<laughs> อันนี้ไม่พลิกหรอนะ
<laughs> อาจจะไม่ใช่ธุรกิจในครอบครัวแล้วนะฮะ
เจ๊
อาจจะเป็นธุรกิจแบบยักษ์ใหญ่ไปเลย
ค่ะแต่ว่าไม่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ
ใช่
ถ้าถึงขั้นนั้นน่ะเดี๋ยวจะได้ขอเวลาอีก10 ปีนะคะขอสร้างบริวารให้เยอะ
<laughs> แล้วนี่คือนะฮะทุกคนน้ำยำทุกสิ่งทุกอย่างนะ17รสชาติอ่ะแม่รับประกันเองเลยว่าแม่ไม่ได้ใส่สารกันบูดทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะแล้วแม่รับประกันเลยว่าทุกอย่างให้แช่เย็นนะครับสามารถอยู่ได้1-2เดือนเลย2
ๆค่ะ ไม่ใช่แล้วค่ะ
ขอขั้นแป๊บนะ
เดือนกว่าเนี่ยเต็มที่นะฮะ
ลูกค้าถามว่าทำไมถึงต้องส่งโดยรถควบคุมความเย็นนะคะเพราะว่าน้ำยำของแม่เล็กไม่ได้ใส่สารอะไรเลยนะคะ
อืม อืมใช่ครับ
ทุกอย่างนะคะปลาร้าก็ไม่ได้ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม
ไม่มีไม่มี
ต้มเองกรองเองอะเนาะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือแบบเผ็ดน้อยมากเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะเน้นเน้นแบบว่าถึงขั้นว่าเผ็ดน้อยมากๆเลยค่ะนะขออนุญาตชิมหน่อย
อืม <laughs> แล้วน้อยมากปะเนี้ยได้ไหม
ได้อยู่แต่ว่ามันก็จะพริกมากไปอีกหน่อย
อืม อืม ต้องชิมเองนะฮะไม่มีคนช่วยชิม <laughs>
ค่ะ ไม่หรอก
อืม
เจ๊เล็กนะคะดีใจที่คุณแฟนคลับทุกท่านไม่ทอดทิ้งเจ๊เล็กเพราะเจ๊เล็กคิดอยู่อย่าง
ครับ อืม
ว่าคุณมั่นใจ ในหนึ่งมั่นใจในฝีมือเจ๊เล็ก
ครับ
สายเนี้ยเสียบ
สอง คุณมั่นใจว่าหลังไมค์เจ๊เล็กก็คงไม่ให้ใครมายำแทนแน่นอน
อ่าใช่ฮะ
นะคะเพราะว่า
ถ้าไม่เกษียณจริงๆจะไม่มีใครมายืนตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อะไรนะลูก
ถ้าไม่เกษียณตัวเองจะไม่มีใครยืนตรงนี้เลยนะฮะ
ถ้าเกษียณจริงๆแพลนกล้องก็ต้องลูกหมาตัวนี้แหละ
<laughs>
อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวเจ๊เล็กจะนั่งฟังนะคะเพราะว่าน้อยหน่าถ้าจะจับกดไว้ว่าห้ามลุกมายำนะ
<laughs> อันนี้ก็คือจะเป็นไซส์ขวดนะฮะทุกคน330 มิลลิลิตรนะฮะ
กลับมาแล้วนะคะ
แต่ถ้า
แล้วก็ จะ
ครับแม่แต่ถ้าน้ำตาลเนี่ยก็คือ500มิลลิลิตรถูกไหมแม่ เป็นขวด 500 มิลลิลิตรนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่เจ๊เล็กไม่ค่อยอยากเปลี่ยนขวดละขวดเดี๋ยวนี้สวยดีแล้วนะ
อืมนี่นะฮะ
คุณต้องดีใจกันเละเจ๊เล็กนะคะเมื่อวานหมาดๆเลยค่ะคั้นมะนาวใหม่กันโอ้โห
อืม
เหนื่อยสุดๆเลยค่ะ ลูกขันดิฉันไม่ได้ขัน
<laughs> ลุ้นเหนื่อยเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ เนี่ยคุณจะดีใจดิฉันไหมนะ
<laughs> อืม อันนี้นะฮะก็คือจะเป็นเผ็ดน้อยมากๆหรือเผ็ดน้อยน้อยน้อยมากนะฮะ
ใช่ออริจินะคะ
อืม อันนี้ขวดนี้พริกประมาณกี่เม็ดแม่
มา พริกใช้คำว่าแค่เศษนิดๆเลย
อ๋อแค่เศษพริกเลยนะแบบแค่ติดแค่ชาชาพริกนะฮะไม่ถึงกับใช้คำว่าเผ็ดนะฮะ
เนี่ยขอโทษนะคะ
อืม
ไม่เลยดิฉันเข้าใจนะคะ
โอ้นี่เป็นแบบไม่ใช่ไม่ใช่ก้นครกอ่ะคือน้อยกว่าก้นครกอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะดิฉันเข้าใจคุณนะคะ
อืม อืมเพราะบางคนแบบไม่เผ็ดไม่ทานเผ็ดเลยอะเนาะบางคนแบบเผ็ดน้อยน้อยมากจริงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เข้าใจถึงอารมณ์เลยเนาะ
น้อยหน่าเสร็จแล้วนะคะ คุณเพชรนะคะ
อืม คุณเพชรนะฮะไปแล้ว
เนี่ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องดูแล มาต่อนะคะนี่เก็บนะคะ
ครับโอ้ <laughs>
ก็ คุณอย่ามองว่าดิฉันค้าขายโอ้โหวันได้ตั้งเท่าไหร่อย่างนั้นนี้คุณรู้ไหมคะ
อืม
ดิฉันพยายาม save ทุกอย่างดิฉันพยายาม
ใช่ครับ
ทำเองใช้ฝีมือของดิฉัน
อืม
นะ
อืม
แล้วก็
ของทะเลอะเนาะของทะเลอะ
อะไร ของทะเลมันลงทุนเยอะค่ะคุณ
ใช่ คืออันนี้ฟุกขอแนะนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะคือของทะเลอ่ะทุนแพงมากทุนสูงมากนะฮะ
เยอะ ค่ะ
ของทะเลเนี่ยคือโอ้ต้องไปหาในทะเลนะถามว่าบางวันหนึ่งก็ไม่ได้มาเลยนะฮะ
ค่ะ
ใช่คือเป็นของที่แบบเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะได้ไม่ได้นะฮะ
ค่ะใช่
กับถ้าเทียบกับของฟาร์มอ่ะคือของฟาร์มเนี่ยคือยังไงก็มีอยู่แล้วนะฮะแต่ของฟาร์มกับของทะเลอ่ะมันต่างกันอยู่แล้วนะฮะทุกคนใช่
คุณ ใช่ค่ะ มันต่าง ฟาร์มนะคะโทรวันนี้พรุ่งนี้เผลอๆก็ได้หายใจปื๊ดเดียวพวกระวังน้องนะลูก
อืม ใช่ครับ
ระวังน้องยำนะลูกนะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> เกือบโดนน้อยหน่าถีบนะฮะ <laughs> ขวางทาง
อันนี้นะคะไข่ปูข้ามปู 200
อ๋อไข่ปูก้ามปูนะฮะ200นะครับ200คืออยากได้พิเศษก็เป็น2เท่าไปเลย400ก็ได้นะฮะ
300ก็ได้ตามใจคุณละค่ะนะ
ใช่ครับ
หมึกไข่กุ้งสุกแคลง
พูดถึงของฟาร์มกับของทะเลเนี่ยยกตัวอย่างเช่นปลากระพงนะแม่นะปลากระพงก็จะมีเป็นปลากระพงฟาร์มนะกับปลากระพงทะเลอ่ะมันก็ต่างกันอีกนะฮะปลากระพงทะเลเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงในฟาร์มได้เลยเนาะ
ใช่ ปลาดุก
อืม
ปลาดุกเลี้ยง
ครับ
ปลาดุกอุยปลาดุกทะเล
อ่า ใช่แม่
The best สุดเลยในใจเจ๊เล็กคือปลาดุกทะเล
จริง
แกงส้มพริกสดบีบมะนาวโรยใบกะเพราว้าวเลยนะ
โหแม่เอ้ย จริงๆนะฮะสำหรับใครที่ไม่เคยลองนะฟุกแนะนำนะสำหรับคนที่ทานปลาเนาะ
เจ๋งค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือปลาดุกทะเลเนี่ยโอ้
โอ้
คือแบบสุดจริงอ่ะอันนี้นะฮะทุกคน
มาแล้วเจ๊ชายขอให้ขายดิบขายดีมีคนประเดิม
เป็นวัตถุดิบที่แม่เตรียมไว้นะครับ
รวยๆนะคะ ค่ะ มา
กุ้งสุกแกะไว้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะฮะทุกคน
ลูกมาหยิบไข่ปูไข่ดองให้คุณพี่สิลูกเดี๋ยวแม่ตักน้ำยำเสร็จแล้ว
อันนี้คืออะไรเอ่ย ส่องแอบส่องมาแอบดูหลังร้านนะโอ้เป็นหมึกไข่
พี่จ๋า 1 นาที
หมดแล้วหมึกไข่มีเจ้าของหมดแล้ว อ๋อไข่ปลานะฮะไข่ปลานี่ก็คือเป็นเซตก็คือถุงละ100นะครับ
เจ๊ใจโชคดีนะคะ
นี่เป็นปูม้าที่แม่เตรียมไว้เนาะ
มาให้น้อยไข่
อ๋อแมงดาอันนี้เป็นขานะฮะทุกคน ถ้าฟุกเล็งไม่ผิดน่าจะเป็นขา ปูม้าสุกนะฮะก้ามปูปูม้าสุกนี่ใครอยากได้ก็
มาปูไข่ดองที่มา
ทักมานะฮะ
นู่นน่ะลูก
แม่ทำเตรียมไว้ให้ได้แต่แม่ไม่ได้ทำไว้สำรองนะฮะทุกคน นี่ทุกคนนางลม
เอาข้าวโพดให้คุณพี่ไปด้วย
พริกสดอ๋อมีพริกสดอย่างเดียวเลยนะฮะที่แม่จะปั่นแยกไว้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อไข่อยู่นี่ไข่อยู่นู่นนะฮะ
ค่ะ อ่า
ไข่ปูนะฮะทุกคน
ค่ะ
อันนี้คืออะไร
น้องถ่ายลงคลิปค่ะ
อ๋อกระเทียมนะฮะ
หยิบข้าวโพดนะแบบถุงให้ไปนะ
นี่นะฮะทุกคน ที่แม่บอกไปนะฮะก้ามปูไข่ปู200นะฮะจับอย่างละ100อันนี้คือเซตอะไรอ่ะ
ค่ะ ไหนอะลูก
มีกุ้งสุก
อันนั้นกุ้งสุก
หอยแครง
ปลาหมึกไข
อ๋อ่แสดงว่าเป็นเมนูแบบว่าลูกค้าระบุมาเนาะ
กุ้ง หอยแครง ระบุมาทั้งหมด 250 บาท
อ๋อลูก อ๋อลูกค้าระบุมา
ค่ะน้อยหน่าไหนลูก
ทีนี้คือถ้าลูกค้าระบุมาอย่างเนี้ยอยากได้ 2-3 อย่างนะฮะเดี๋ยวฟุกจะเสนอราคาให้ว่าลูกค้าต้องการเท่าไหร่นะครับแต่บางอย่างที่ราคามันตายตัวอยู่แล้วเนี่ยก็คือฟุกจะไอ้นี้ ฟุกจะกำหนดราคาให้เลยนะครับ แต่บางอย่างที่แบบพลิกผันได้อยากพิเศษได้ทีนี้ลดหย่อนได้นะฮะราคามาตรฐานราคาน้อยกลางมากนะครับฟุกจะเสนอให้นะครับ
นะ
อ๋อนี่นะฮะทุกคน
ทานที่บ้านเหรอจ๊ะ
กุ้งดองน้ำปลาปูม้าดองน้ำปลานะฮะปูไข่ดองนะฮะ
งั้นแม่ต้องเอาถ้วยไป เพราะบ้านหนูนะถ้วยติดไป2 ชุดนะคะ เอาไหม
ใช้กับน้ำปลาตัวนี้นะฮะบอกแม่ได้นะกุ้งดองน้ำปลารู้สึกเหมือนจะมีมานะเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะครับ ก็คือบอกแม่ได้ และคือนะฟุกขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะทุกคนรอบที่6เปิดแล้วนะครับทุกคนนะตอนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ เอาถ้วยติดไปสองชุดน้อยน่ะ
จนถึงวันเสาร์นะครับวันเสาร์เนี่ยคือปิดแล้ว ก็คือวันเสาร์ปิดวันศุกร์เนี่ยคือฟุกต้องสรุปยอดนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ทุกคนทิ้งถ้าใครต้องการประสงค์อยากทานจริงๆเลยนะครับ หรือถ้าว่างอันนี้ฟุกพูดตรงๆนะเงินยังไม่พร้อมแต่มั่นใจว่าเอาแน่นอนบอกฟุกมาได้เลยนะครับฟุกจะได้ล็อกคิวไว้ให้ถ้าคุณมั่นใจนะ แต่ทีเนี้ยคือกฎกติกาง่ายๆนะฮะทุกคนชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับติดต่อนะฮะพร้อมชื่อยำรสชาติต่างๆนะฮะ
หยิบร้อยค่ะ
ผักเครื่องเคียงอะไรต่างๆนะปลาร้าไม่ปลาร้านะ
เดี๋ยวแม่หยิบตังค์ให้คุณลูกค้าหน่อย
บอกฟุกมาได้เลยนะครับ เมื่อกี้เป็น ลูกค้าต่างจังหวัดแล้วแม่
ไม่ใช่ลูกจะพูดให้ฟังทำไมแม่เอาเสียงของคุณพี่ติดกล้องมาเล็กน้อยนะ
อ๋อไม่ใช่ อืม
คุณพี่เป็นคุณครูเกษียณนะฮะเป็นเพื่อนบ้านเจ๊เล็กนี่เองนะคะ
อืม อ๋อเพื่อนบ้าน
พอดีลูกหลานมาเมื่อวานนั่งคุยกับเจ๊เล็กเห็นเจ๊เล็กกำลังจะดองปูไข่
<laughs> อืม อ๋อครับ
คุยไปคุยมาเป็นไงคะเสร็จโจรค่ะ300 บาท <laughs> นะเจ๊เล็กขอบพระคุณเพื่อนบ้านเจ๊เล็กมากนะคะ
<laughs> เรียบร้อยนะฮะ <laughs> อืมเพื่อนบ้านนั่นเองนะฮะอ๋อฟุกก็นึกว่าลูกค้าแบบว่าต่างจังหวัดอยากมาทานแล้วเสียใจไม่ได้มาร้านเจ๊เล็กนะฮะ
เพื่อนบ้าน และเป็นคุณครูด้วยนะลูกนะ
<laughs> อืมเป็นคุณครู
เจ๊เล็กก็ต้องดีใจนะคะ
ครับ ใช่แม่
แล้วก็ เพื่อนบ้านเจ๊เล็กไม่ค่อยได้คุยกับใครหรอกค่ะไม่ค่อยสุงสิงกับใครหรอก
อืม เพราะแม่ทำแต่งานไง <laughs>
แต่ว่ามาหลงคารมเจ๊เล็ก <laughs> นะเราต้องภูมิใจมากเลยลูก
ครับ
นะ
อืมนี่ทุกคน
อันนี้น้ำยำปลาร้า
เป็นน้ำยำปลาร้านะครับ
จ้ะเจ๊เล็กจะทำเผ็ดน้อยไว้ก่อนไงทำรสแบบว่าปลาร้า
อื ม
original เลย
อ๋อเป็นรสชาติมาตรฐานไปเลยอะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีเนี้ยใครอยากได้
จ้ะ
แต่เผ็ดน้อยอาจจะไม่ค่อยติดมาถ้าเผ็ดน้อยเนี่ยคือแม่ก็จะทำแยกถูกไหมแม่อืมถ้าเป็นเผ็ดมากเผ็ดมากๆเลยเนี่ยแม่ก็จะอ๋อแม่ก็จะใส่พริกตัวนี้ตามไป
ใช่ลูก เนี่ย ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยนะ
อืม
แต่เจ๊เล็กทำใหม่หมด
นี่ถ้าเทียบกันแล้วแม่ถ้าทำครกต่อครกกับทำแบบนี้อันไหนยากกว่าแม่
มันไม่ยากทั้งคู่มันไม่มีอะไรยากแต่มันขึ้นอยู่กับเวลา
อืม อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับเวลาว่าอย่างนี้
ครับแม่
อะไรอะลูก บินใหม่ ก็เพิ่มก็คือ เพิ่มใหม่ไงลูก แต่ เดี๋ยวนะอันนี้ ดูเอาลาไม่ลาเดี๋ยวนะเมื่อกี้คุยถึงอะไรนะลูก
อ่าทำแบบนี้ต่างกันยังไงแม่ทำครกต่อครกกับทำหม้อใหญ่ฮะ
อ๋อ ครกต่อครกมันก็เสียเวลาปรุงทีละทีละทีไง
อืม
ทำทีเดียว ถ้าเรามียอดอยู่แล้วอ่ะเราก็ทำรสชาติ
อืม
original ไปเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะสั่งกันกับ
อ๋อ
สั่งรสชาติของเรานะคะ
อือหือ
แล้วเราก็ทำ
อ๋อครับแม่
งานคล่อง
อืม
แต่เราต้องมียอดออเดอร์พี่ปุ๊ก
อ่าฮะ
แม่ไม่ชอบทำไว้
อ๋อคือ อ๋ออันนี้คือทำมาพอดีกับออเดอร์เลยนะทุกคน
อันนี้ จะสะดวกกว่า
น้ำยำ น้ำยำที่เห็นในหม้อเนี่ย
แต่ว่าถ้า
ก็คือวิธีการทำก็คือใส่ทุกอย่างคูณเท่าตัวไปใช่ไหมแม่
ก็ใช่ลูกนะเราก็
อืม
ดูเสียงว่าคุณลูกค้าทานอะไรกัน
นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือตามน้ำหนักมือแม่อยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ค่ะ แบบนี้มันก็สะดวกมันทำของส่วนเยอะนะ
ครับแม่
ปรุงทีละครกเราก็ทำได้แต่ว่า
อืม
ยิ่งเราทำประสบการณ์เรายิ่งสูงค่ะ
ใช่
นะ
พลาด100 ครั้งต้องมีสักครั้งที่สำเร็จใช่ไหมแม่
จ้ะ โอเคแม่เห็นละ
อืม อืม
อืม
นี่นะฮะ
โอ้
ชมบินกันอีกรอบ
โทษนะลูกนะ
ส่องอันนี้ของใครอ๋อของคุณภาวดีนะฮะมาอยู่นี่
ค่ะ
อืมอ๋อน้ำยำ10 ขวดเลยโอ้โห
ค่ะ
ทั้งหมด22เมตรเป็นน้ำยำออริจิกับน้ำยำปลาร้านะฮะ25 ขวดนะฮะบ้านเดียว
จ้ะจ้ะ
เห็นแล้วมันชื่นใจนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเอาไปทาน คุณลูกค้าส่วนใหญ่เอาไปทานเองกันละค่ะครอบครัวชอบทานยำกันเยอะ
<laughs> อืม อ๋อครับ
จ้ะ
อ๋อแม่อันนี้คือก้ามปูยกกล่องได้เท่านี้ประมาณนี้เลยใช่ไหมฮะแม่
นั่นแหละค่ะแม่ก็หยิบใส่
อืม 420 บาทนะฮะทุกคนยกกล่องนะ
ใช
จะเป็นคู่น้ำยำหรือคู่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะครับ
่ ค่ะ
ระบุมาเนาะ
หรือว่าจะเป็นคู่หูคู่ฮาก็ได้
ยังไงครับได้ทั้งสองอย่าง
อ่า
<laughs> ก็คือจะคู่ซีก็ได้คู่น้ำยำก็ได้นะฮะ
อ่า
หรือจะเป็นคู่น้ำยำสองรสชาติก็ได้น้ำยำล้าและไม่ล้านะฮะ
อ่าค่ะ
ซีล้าซีธรรมดาก็ได้นะฮะ
นะคะ
หรือถ้าใครอยากได้น้ำยำแบบไหนคู่กับน้ำยำแบบไหนระบุมาก็ได้
อ่า น้องเนย
แม่ทำได้ทั้งหมดเนาะ
ค่ะพี่ฟุกไม่ต้องปิดป้ายไปดูฝาให้แม่หนึ่งกล่อง
พี่เนยก็คือลูกของเจเล็กคนโตนะฮะลูกคนโต
ลูกสาวคนโตเจ๊เล็กนะคะ จ้ะ
เผื่อบางคนไม่รู้เนาะคิดว่าเจเล็กมีน้อยหนาคนเดียวนะครับจริงๆไม่ใช่เนาะเจเล็กจะมีสองคนสองคนแม่
มีสองตัว <laughs> แต่ลูกเจเล็กรักเจเล็กค่ะ
ใช่
นะเขา
บางมันตีกันแค่ตายนะสุดท้ายสามัคคีกันเฉยเลยนะฮะงงนะครับ
ค่ะนะ ค่ะ อ่า เราไอ้นี่ยังไงคะพี่ฟุ๊ก
ครับแม่
ทุกคนละค่ะทุกครอบครัว ยิ่งอายุเยอะยิ่งอยู่กันมานานอ่ะยิ่งต้องมี คนเรานะคะลิ้นกับฟันมันก็ต้องมีกระทบกันอยู่แล้วใช่ไหมพี่ฟุ๊ก
ใช่
ถ้าว่าไม่ทะเลาะกันอ่ะเป็นเรื่องแปลกค่ะ
เนาะสุดท้ายก็เราครอบครัวเดียวกันเนาะ
นะ ใช่ค่ะ แล้วเจ๊เล็กจะ สอนลูกเลย นะคะคุณท่านใดนะคะที่ว่าบางครั้ง ครอบครัวเราไม่เข้าใจกันนะคะแนวคิด
อืม
เจ๊เล็กก็ไม่ได้ perfect
ครับ
ไม่ใช่คน perfect ไม่ใช่คนดีเด่อะไร
อืม
แต่แนวคิดที่เจ๊เล็กจะแนะนำนะคะ การที่จะทะเลาะกันอ่ะใช่มันน้อยหน่าขอย้ำสองเส้น
อืม
มันบางทีมันไม่เข้าใจกัน
ใช่ครับ
แต่เจ๊เล็กจะแนะว่าถ้าทะเลาะกันนะ ให้รีบทะเลาะแล้วก็ให้รีบ
รีบคืนดีกันซะเนาะ
ดีกัน เพราะอะไรไหมคะคุณจะเสียเวลากับชีวิต
อืม
นะคะ
อีกคนร้อนอีกคนต้องเย็นอีกคนต้องเย็นนะฮะร้อนมาร้อนกลับสุดท้ายแย่ทั้งคู่เนาะ
เจ๊บอกคุณให้ คุณรู้ไหมคะ คำว่าครอบครัวกัน ถ้าไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วใครจะมาเข้าใจเรานะคะ
เนาะ สุดท้ายคนสุดท้ายที่เหลืออยู่กับเราก็คือครอบครัวเรานี่แหละเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ นะคะเรา
ยามเจ็บป่วยไข้สุดท้ายก็ครอบครัวเราอะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าน้อยหน่าเขามีบุญนะคะเขาไม่เคยเห็นเจ๊เล็กเจ็บป่วยใคร
<laughs>
น้อยหน่าชมเจ๊เล็กเสมอมีแม่บ้า
อืม <laughs> บ้าพลังแม่อะ <laughs> แรงเยอะ
พี่ฟุ๊กแม่ขอโทษนะ
ข่าวก่อนนะฮะทุกคน
เดี๋ยวแม่ขอโทษค่ะ
ได้ครับแม่
อันนี้ก็คือเป็นน้ำยำเผ็ดมากไม่
รสชาติทั้งหมดครับแม่
ล้าไม่ล้าน้อยใช่ไหมคะไม่หวานโอเค
ใช่แม่ อืม
เราจะได้ทำให้คุณลูกค้า
อันนี้เป็นรสชาติรวมเลยครับ
แล้วท่านใดที่เจ๊เล็กดูแลก้ามปูไปไม่ค่อยดีแล้ววันนี้เจ๊เล็กใส่แบบนี้นะคะ
ครับ ต้องขออภัยสำหรับคนที่ผิดพลาดไปด้วยเนาะ
ขอบพระคุณมากๆเลยที่เข้าใจ
ครั้งนี้ซ้อนในสอง ครั้งนี้ซ้อนในสองถุงเลยนะแล้วเดี๋ยวถุงหิ้วฟุกใส่เบอร์ใหญ่ไปเข้าไปอีกนะฮะแล้วเดี๋ยวมัดปากถุงให้แน่นเลยนะคะรอบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับทุกคนใครเกิดข้อผิดพลาดอะไรก็ แจ้งมาได้เลยนะ
ค่ะ อ่า มีอะไรบอกนะคะ
ใช่ครับ
ไหนหาบินไปไหนแล้วลูก
ก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฟุกก็ไม่ขอกวนแม่แล้วเนาะฟุกก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องฟุกกันด้วยนะฮะใครที่อยากมาทานยำร้านเจเล็กช่วงนี้ยังไม่มีกำหนดเปิดนะฮะติดตามได้ที่ Facebook น้อยหนานะครับหนงรักผู้งามเนาะแล้วก็รับหิ้วรอบที่6เปิดแล้วนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปปิดวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับพี่สันกำลังนั่งจดยอดอยู่นะฮะตอนนี้เข้ามาประมาณ30กว่าบ้านแล้วนะฮะรีบทักกันมานะก่อนเต็มแล้วก็กติกานะครับทุกคนชื่อที่อยู่เบอร์โทร
เปิดแล้วนะคะ
พร้อมรสชาติชื่อยำนะครับข้าวโพดมะม่วงไหลบัวใส่ระบุมาให้ด้วยนะครับหรือถ้าไม่เอาเป็นเกาเหลาก็ได้ปลาร้าไม่ปลาร้าระบุมานะ ชูรสไม่ชูรสก็ระบุมาได้เลยนะครับ
อือฮึ
ติดต่อโดยตรงได้ที่รายละเอียดนะฮะรายละเอียดการติดต่อก็อยู่ใต้คลิปนะฮะ Facebook เพจ LINE นะครับฟุกจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะติดต่อโดยตรงนะฮะหรือเป็นเบอร์โทรฟุกหรือเบอร์โทรพี่ซันก็ได้นะครับฟุกทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็ติดตามข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ย
ไว้นะเสร็จแล้วลูกอันนั้นคือปูไข่ดองแล้วนะไม่ใช่ไข่ปู
ได้ที่ Facebook ทันชนันสีทองใต้คลิปหรือนงรักผู้งามนะฮะทุกคน
ปูไข่ดองหนึ่งตัว ที่ฟุกเขียนแบบนั้นอ่ะแต่คือปูไข่ดองหนึ่งตัว
ก็โอเคครับ สำหรับวันนี้ฟุกเองก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจ๊เล็กสวัสดีครับไม่รบกวนแล้ว
สวัสดีค่ะ